สวัสดีค่ะ อี พี สองมาแล้วจ้า มาทำหูชิงช้าเพื่อร้อยโซ่กันนะคะเพื่อนๆจ้า ขั้นตอนนี้ก็เจาะรูข้างซ้ายและขวาข้างละสี่รูนะคะ เพื่อทำหูของโซ่ค่ะเพื่อนๆจ๋า เป็นครั้งแรกที่ลูกค้าสั่งทำเป็นโซ่นะคะ ไม่เคยทำเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ไปศึกษาค้นคว้ามานะคะ ยังไม่ชำนาญการเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอทำลองทำดูนะคะว่าการยึดด้วยโซ่มันจะทนทานขนาดไหนนะคะ ก็จะใส่หูทั้งสองข้างนะคะ ข้างละสองหูนะคะ ซ้ายขวาสองหูเพื่อเกาะโซ่นะคะเพื่อนๆจ๋า ใส่โซ่ลงไปแล้วก็ขันด้วยน็อตนะคะเพื่อนๆ ช่างจะขันด้วยน็อตนะคะ ก็ขันให้มันสุดนะคะ เพื่อเป็นการ อ่า ไม่ให้หลุดหรือเวลาแกว่งไกวจะไม่ได้หลุดเคลื่อนที่นะคะ หมุนให้แน่นที่สุดนะคะเพื่อนๆ ทำเหมือนกันทั้งสี่รูเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ยางรถยนต์เก่าสามารถทำได้หลายอย่างนะคะ นอกจากจะทำชิงช้านั่งได้แล้วก็ทำเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ นั่งนิ่มสบายมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนมียางเก่าลองทำนั่งดูนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ทำเป็นหูทั้งสองข้างนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆมารอชมตอนที่ใส่เส้นยาวกันนะคะ แล้วก็ทดสอบความแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ อันนี้ครั้งแรกของการยึดโซ่นะคะ นี่เสร็จแล้วขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กดเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ